ก็ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ และยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทย สำหรับหลวงปู่วัดคีรีวงศ์50 หมู่ 9 ตำบลวังมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร ในค่ำคืนนี้ ก็ 3 คืนโยมที่ไม่ได้พบปะสังสรรค์กัน เนื่องจากว่าเกิด สภาวะการปิดกั้น นะเราโดนสกัดดาวรุ่ง ในค่ำคืนนี้ เราก็มาตามปกติ1 ทุ่ม ตามปกติ ก็ได้นำสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพในครัวเรือน เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพร ที่อยู่ในครัวไทยเรานับมา ร้อยร้อยปีมากกว่านั้น ในค่ำคืนนี้ ก็จะได้นำ เกล็ดยาสมุนไพร ให้กับชาวบ้านที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน เกี่ยวกับการใช้ยาว่าคืนนี้ ในยามนี้ยามที่เรา จะต้องประสบ พบเจอโรคต่างๆแล้วเราจะทำอย่างไรบ้าง เราจะทำยังไงนี่เมื่อเรามีสมุนไพรในครัว ซึ่งเป็นต้นว่าขิงข่าตะไคร้ กระเทียม หอมแดงหอมใหญ่ มะกรูดมะนาว ที่เราท่านทั้งหลายใช้อยู่เป็นประจำอาจจะเป็นเครื่องต้มยำก็ดี อาจจะเป็นเครื่องแกงส้มแกงคั่วก็ดีภาษาใต้เขาว่าอย่างนั้นนะโยม เตรียมตัว ที่จะใช้สมุนไพรในค่ำคืนนี้ อันมีชื่อว่า หอมหัวใหญ่นี่หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่เนี่ยมีสรรพคุณเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่มีวิตามินซีสูง มีสารเคอร์ซีทินเยอะ แล้วก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกายช่วยปกป้องโรคร้ายต่างๆได้เป็นอย่างดี ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่างๆแล้วก็ เป็นคุณสมบัติทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ทำให้การนอนหลับดีขึ้น ทำให้การนอนหลับดี เมื่อเรารู้วิธีการใช้แล้วเราจะทำยังไง เมื่อเรารู้วิธีการใช้แล้วจะทำยังไง ถ้าเราไม่รู้วิธีการใช้แล้วเราจะทำยังไงนี่ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องทำความเข้าใจว่า ในยามนี้เมื่อเรา มีสุขภาพหรือต้องการกินเพื่อดูแลสุขภาพ ว่า เรามี หอมแดงขิงข่าตะไคร้อยู่แล้วจะทำยังไงก่อนอื่นก็ต้องทบทวนเกี่ยวกับการใช้ขิงข่าตะไคร้ ให้กับเราท่านทั้งหลายที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน วันนี้เครื่องแม่ยังไม่ขึ้นก่อน นะ ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกๆคนทุกท่านนะจ๊ะที่ รับชมรับฟังอยู่ทางบ้าน นะเจริญพรทุกท่าน โยมลี โยมเคโยมอรชุน อมรรัตน์สมศรีนุสราเงาะป่า นะโยมเงาะป่าด้วย นุสราสุนันทา อาจารย์ทุกคนทุกท่านไม่ได้เจอกัน 3-4 คืนเป็นไงบางคนโทรมาถามอาจารย์เป็นไรมรณภาพได้บอกยังไม่ตายก่อนโยมยังไม่มรณภาพก่อนอาจารย์โยมทุกคนทุกท่านจักรพันธ์ รังสฤษดิ์ แล้วก็ทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้สิ่งที่เราจะทำได้ก่อนก็คือ ดูแลสุขภาพเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไข้พิษไข้กาฬ21 ชนิดแต่ว่าเราจะพูดถึง เกี่ยวกับไข้ทั่วไปหรือไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดน้อย ไข้ ที่เรา จะทำการรักษาเบื้องต้นโดยการใช้ยาสมุนไพร ในครัวเรือนโยมมะลิสีดอกบวบจากอรชรผ่องจิต ธนพรประดับอารีคงดำเจริญพร โยม VANN อ่านไม่ออกกรุณาพิมพ์ภาษาไทยไว้ข้างใต้ด้วยนะจ๊ะโยม 1ทวนของเก่าก่อน ใช้ตะไคร้สดๆตะไคร้ขิงตะไคร้ขิงแล้วก็ข่า3อย่างสดๆเอามาอย่างละ1กำมือ เอามาอย่างละ1กำมือเอามาทำอะไรล่ะ เอามาต้มกับน้ำ3 ลิตร ต้มประมาณ20 ถึง 30 นาทีก็เดือดแล้ว เมื่อเดือดก็กรองกับ ภาชนะอาจจะเป็นผ้าขาวหรือผ้าสำหรับกรองยาก็ได้ กรองแล้ววิธีการใช้วิธีการกินเราจะทำอย่างไร กินเพื่ออะไรกินเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันกินเพื่อ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายทำให้สุขภาพแข็งแรงถ้าเป็นเด็กก็กิน วันละ1ช้อนโต๊ะหรือช้อนยาเด็ก ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ประมาณแก้วกาแฟวันละ1แก้วกาแฟหรืออีกวิธีหนึ่ง ใส่ขวดไว้เวลาเราจำเป็นจะต้องเดินทางไปไหนจริงๆก็จิบไว้ นะจิบไว้เป็นการดูแลตับไตไส้พุงและปอดลดอาการไข้ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกหลายเรื่องราวนี่คือต้องย้ำอยู่ทุกวันทุกค่ำคืน นะ หลาย คนหลายท่านที่ไม่ได้ชมไลฟ์สด 3-4 คืนแล้ว เนื่องจากว่ามีภารกิจอะไรโยมก็รู้ก็คือโดนสกัดกั้นปิด นะจ๊ะยังไงทราบก็โดนกันหลายหลายคน นะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงถ้าไม่มีขิงข่าตะไคร้จะทำยังไงก็ใช้หอมแดง หอมแดงที่อยู่ในครัวนี่แหละโยมเอามา3หัวทุบให้เบนต้มน้ำ3แก้วให้เดือด ไว้รับประทานเสริมสร้างภูมิคุ้มกันไข้พิษไข้กามโรคร้ายต่างๆที่กำลังระบาดอยู่ 1วิธีการกินเด็กก็ช้อนยาเด็กผู้ใหญ่ก็ช้อนแก้วกาแฟเมื่อหมดแล้วก็ต้มใหม่หรืออุ่นไว้ นะกรองเอาแต่น้ำนี่คือกรณีที่2ต่อไปกรณีที่3ก็กระชาย การใช้ยาเดี่ยวจะต้องรู้วิธีการใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ถ้าไม่รู้วิธีการใช้คือให้เกิดประโยชน์จะเกิดโทษได้ เช่น ใช้กระชายทั้งหัวทั้งเง่า1กำมือสดต้มกับน้ำ2 ลิตรต้องใช้ปริมาณน้ำให้มากเพื่อเจือจางพิษจะให้กลายเป็นคุณได้ นะ เวลารับประทานก็เติมเกลือเติมน้ำผึ้งเล็กน้อยเพื่อดูแลสุขภาพเช่นเมื่อต้มแล้วขิงตะไคร้ไอ้ดาวกระชายสดๆ1หัวแล้ว1กำมือสด ล้างให้สะอาดทุบไปแบนๆหรือว่าทำให้เกือบเละแล้วก็พามาต้มกับน้ำ2 ลิตรให้เดือด เมื่อเดือดแล้วกรองเอาน้ำไว้ แล้วก็เติม เกลือเติมน้ำผึ้งเล็กน้อย นะอย่าให้หวานอย่าให้เค็มพอดี รับประทานตาม วัยของท่านถ้าเด็กก็1ช้อนยาเด็ก ถ้าคนใหญ่ก็1ช้อน1แก้วกาแฟ สำหรับคนใหญ่ๆจ้าโยม ทุกท่าน อาจารย์ที่เข้ามา100ท่านเรียงเปาวิรุธโยมชวลิต จิดาภาจารุณพรเขมิกาอนันต์ เป็ดนิรันนุชสุภาวดีแสนเปียอรชรสรวิทย์เจนจิรา เจริญพรทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามาให้กำลังใจ เราอย่าไปกลัวโยมเราทำในสิ่งดีๆทำสิ่งดีๆให้แก่ประเทศชาติให้แก่ชาวบ้านโดยการนำสมุนไพรในครัวเรือนมาใช้ โดยบอกวิธีการใช้บอกข้อดีข้อเสียให้แก่ชาวบ้านมันก็ต้องมีมารผจญเป็นเรื่องปกตินะโยมเราต้องข้ามพ้นตรงนี้ไปได้ เจริญพรโยมบุปผาบัวขาวลำน้ำท่าจีนวิรุตตะวันเจริญพรและโยมภาษาอังกฤษ S A อ่านไม่ออกนะจ๊ะกรุณาพิมพ์ภาษาไทยไว้ข้างใต้ด้วยต่อไปเราจะเข้าสู่ เกล็ดยาที่ ได้วางไว้ในหน้าเพจนะจ๊ะ ก็คือหอมใหญ่ หอมหัวใหญ่เนี่ยคือเป็น สมุนไพรที่มีสรรพคุณมีวิตามินซีสูง มีสารอื่นๆเช่นสารโครซีทีน และก็ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยยับยั้งป้องกันโรคต่างๆช่วยรับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งต่างๆหอมใหญ่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก มีคุณสมบัติทำให้นอนหลับดีผ่อนคลาย ทำให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนเต็มที่ รับประทานหัวหอมใหญ่สดๆเป็นประจำจะมีความจำดี อันที่หนึ่งอาจารย์ทำยังไงเพื่อให้ ช่วยในการ ดูแลสุขภาพหนึ่ง ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับรับประทานอาหารไม่ได้ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับรับประทานอาหารไม่ได้ควรจะทำยังไง ก็นี่คือหนึ่ง สบายยอดเพชรเจริญพรจาโยม ขวัญชโนเจริญพรเจี๊ยบสุมนทาเจริญพรลัดดาบุญสุขเจริญพร ไม่ได้ดูหลายวันแล้วค่ะเจริญพรค่ะก็อย่างนี้โยมโดนสกัดดาวรุ่ง นะเป็นเรื่องปกติเราทำดีต่อไปอย่าท้อถอย สู้กันต่อไปนะจ๊ะโยม ใครที่นอนไม่ใครที่เบื่ออาหารทานข้าวไม่ได้ นะจ๊ะทำยังไง ก็ใช้หอมใหญ่หนึ่งหัวหั่นบางๆไปต้มกับน้ำ1 ลิตร หั่นบางๆไปต้มกับน้ำ1 ลิตร เจริญพรโยมวันใหม่โยมภาษาอังกฤษโยมหัวใจสีเขียวจ้ะ เจริญพร หั่นบางๆไปต้มกับน้ำ1 ลิตรเมื่อต้มกับน้ำ1 ลิตรให้เดือดแล้วกรองเอาแต่น้ำไว้ ให้รับประทานก่อนนอน1 แก้วกาแฟปรุงรสเล็กน้อยใส่เกลือใส่น้ำผึ้งเล็กน้อย ถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็ใส่น้ำเฮลูบอยเล็กน้อย รับประทาน1 แก้วกาแฟก่อนนอนจะช่วย ประมาณสัก1 อาทิตย์จะช่วยให้การ เบื่ออาหาร รับประทานอาหารไม่ได้ก็จะดีขึ้นโดยลำดับหมายเหตุคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ แผลในกระเพาะในลำไส้ควรระมัดระวังในการใช้เด็กควรได้รับการแนะนำโดยใช้รับประทานในช้อนยาเด็กนะจ๊ะโยม จ้าโยมการขี้สาเจริญพรโยมอ้อยประภาพรภาษาอังกฤษแล้วก็ เจี๊ยบชีวจิตอายาเจี๊ยบนิตินันล่องล่องล่องหลงจ้ะ ต่อไปนะคะ ใครที่มีปัญหา ดังต่อไปนี้คือหนึ่ง ใครที่มีปัญหาความเสี่ยงของการเกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาต ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำ อันจะเป็น ต้นสายปลายเหตุเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองตีบและแตกได้วิธีการทำก็คือ1ให้ใช้หอมใหญ่1หัว ต้มน้ำ500 ซีซี ในขณะที่เป็นแล้วหรือยังไม่เป็นเอาเป็นแล้วก่อน หอมใหญ่1หัวต้มน้ำ500 ซีซี เมื่อต้มกับน้ำ500 ซีซีเสร็จเรียบร้อยกรองเอาแต่น้ำนะโยมกรองเอาแต่น้ำไว้ แล้วก็วิธีรับประทานก็คือบีบมะนาวใส่เล็กน้อยใส่เกลือเล็กน้อยแล้วรับประทาน จะช่วยบรรเทาอาการคนที่มีปัญหาความดันโลหิตสูงหรือต่ำ และป้องกันหรือรักษาคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตทำให้เลือดลม กลับปกติแต่ต้องใช้เวลานะโยมไม่ใช่ว่ากินปุ๊บหายปั๊บนะจ๊ะสมุนไพรไทย ต้องใช้เวลาประมาณสัก14 ถึง 30 วันอาการก็จะดีขึ้นเมื่อหมดแล้วให้ทำใหม่เมื่อหมดแล้วก็ให้ทำใหม่ทำเหมือนเดิม น้ำที่เหลืออุ่นไว้นะจ๊ะในกรณีที่ยังไม่เป็น เพื่อกินดูแลสุขภาพความดันโลหิตสูงโลหิตต่ำและก็อัมพฤกษ์อัมพาตกลัวเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกทำยังไง เมื่อกลัวเส้นเลือดตีบและเส้นเลือดแตกก็ใช้หอมแดงใหญ่เนี่ยนะจ๊ะ1หัวต้มน้ำ1 ลิตรให้เดือด เมื่อเดือดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำไว้ เติมมะนาวแล้วก็เกลือเล็กน้อยรับประทานวันละ1แก้วแป๊กนะจ๊ะ1แก้วแป๊กก่อนนอนทุกวันก็จะป้องกันดูแลสำหรับความดันสูงและความดันต่ำและป้องกันไม่ให้เกิดเส้นเลือดแตกและเส้นเลือดตีบในสมองได้นี่คือเกี่ยวกับ หอมใหญ่ ในกรณีที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจ หรือป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจจะทำอย่างไรนะจ๊ะ จะทำยังไงเจริญพรโยมตะวันเจริญโยมภาษาอังกฤษทุกท่านแล้วคืนนั้นสำคัญแค่ไหนสำคัญทุกคืนจะโยมสำคัญทุกคนทุกท่านนะจ๊ะ ในกรณีที่กินเพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนะจ๊ะ ในกรณีที่กินเพื่อป้องกัน ความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจกรณีที่หนึ่ง ก็ ในกรณีป้องกันก็ใช้เหมือนกันก็คือหนึ่งหัวใหญ่ๆล้างให้สะอาดหั่นบางๆแล้วก็พาไปต้มน้ำ1 ลิตรแล้วก็บีบมะนาวแล้วก็น้ำผึ้งเล็กน้อยรับประทานก่อนนอนวันละ1แก้วกาแฟ สำหรับกินเพื่อป้องกันความเสี่ยงเพื่อเกิดโรคหัวใจ นะจ๊ะ หากมีอาการข้างเคียงมีผลกระทบให้หยุดการใช้ยาเพราะบางคนก็แพ้หอมหัวใหญ่ ในกรณีที่มีปัญหาโรคหัวใจอยู่แล้ว ก็ให้รับประทานครั้งละ น้อยๆอาจจะ1ช้อนโต๊ะเช้าช้อนโต๊ะเย็น1ช้อนโต๊ะหลังอาหารเช้าหลังอาหารเย็นในกรณีที่มีปัญหาโรคหัวใจอยู่แล้ว เมื่อกินได้1อาทิตย์เมื่อกินได้1อาทิตย์ก็ขยับเป็นเช้า2ช้อนโต๊ะเย็น2ช้อนโต๊ะขยับไป หากว่าใช้และมีผลกระทบต่อสุขภาพก็ให้หยุดเพราะว่าบางคนมีอาการแพ้ต่อสมุนไพรไทยได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้น ในกรณีที่ต่อไปในกติกาต่อไปนะจ๊ะโยมญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย แฟนผมครับประจำเดือนไม่มานานแล้วครับเลือดลมไม่ค่อยดีปรึกษาหน่อยครับได้โยมประเทืองเจริญพรโยมวิรุธเจริญพร แม่ครูมาริสาเจริญพรเบ้นอินทองเจริญพร ชนนานาเจริญพรหัวใจสีเขียวเจริญพรสถาพรเจริญพรและปานักเมืองภาษาอังกฤษทุกท่านนะจ๊ะที่ให้ความเพชรชรี่โพงามเจริญพร ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่กำลังรับชมรับฟังเกร็ด สมุนไพรไทยเกร็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรหมอพื้นบ้านฉบับวัดคีรีวงศ์หรือของหลวงปู่เพื่อเผยแผ่เป็นธรรมทานเป็นบุญเป็นกุศลให้แก่ชาวบ้าน เพื่อจะได้ใช้ยาสมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือนได้ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ท่านสามารถติดตามรับชมรับฟังไลฟ์สดได้ที่เฟซบุ๊กพระมหาขวัญชัยและก็เพจวัดคีรีวงศ์และก็ทาง YouTube วัดคีรีวงศ์ชุมพร และสามารถรับชมทางททบ 5 วาไรตี้ 12:30 น.ทุกวันอาทิตย์ได้ทางททบ 5 เกี่ยวกับ การใช้สมุนไพรในครัวเรือนวันอาทิตย์นี้ก็รับชมได้ 12:30 ในช่อง 5 วาไรตี้ทุกวันอาทิตย์ของเดือนพฤษภานี่คือสามารถจดเกล็ดยาสมุนไพรได้ทุกคนทุกท่าน สำหรับคนที่เป็นหวัดคัดจมูกนะเป็นหวัดคัดจมูกมี2วิธีถ้าเป็นแล้ว นะถ้าเป็นแล้วก็ใช้หัวหอมใหญ่เนี่ยโยม หอมใหญ่เนี่ย เอามาหนึ่งหัวตัดหนึ่งครึ่งตัดผ่าเป็น2ชิ้นนะจ๊ะโยมตัดผ่าเป็น2ชิ้น กินมาหลายวันแล้วก็ดีกันมากมากเลยค่ะอาจารย์เป็นอะไรล่ะเจ๊รุ่งน้ำอ้อยกินอะไรคอมเมนต์หน่อยดิ ถ้าในกรณีเป็นหวัดคัดจมูกให้ใช้หัวหอมใหญ่เอามาหนึ่งหัวตัดเป็น2ชิ้น ผ่าตัดเป็น2ชิ้น แล้วก็ใช้ ซีกหนึ่งต้มน้ำ5แก้วกาแฟ ในกรณีที่เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ผ่ามา2ชิ้นชิ้นที่หนึ่ง นำไปต้มกับน้ำ5แก้วกาแฟต้มให้เดือด แล้วก็ยกลงมากรองแต่น้ำไว้รับประทานตอนอุ่นๆนะจ๊ะรับประทานตอนอุ่นจะช่วยบรรเทาหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลได้อย่างดีส่วนน้ำที่เหลือก็จิบเป็นน้ำชาจะทำให้การ หายใจสดชื่นและก็โล่งจมูกนะจ๊ะช่วยบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกและภูมิแพ้ได้อย่างดีนะจ๊ะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะโยมภาวินีเจริญพร โยม WAT เจริญพรโยมธรวุฒิ จ้ะทุกๆคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังสิริขวัญพิเคราะห์ ขิงข่าตะไคร้ค่ะอ๋อเจรุ่งดีดีค่ะแนะนำให้คนในบ้านในชุมชนกินนะเจรุ่งนะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะจ๊ะเจรุ่งนะสมจิตพุทธานเจริญพรจ้ะ บุญเจืออำนาจจัดเจือ จ้ะ ก็ เราไม่สามารถลงเกล็ดยาได้ 3-4 วัน เนื่องจากว่าโดนปิด Facebook และก็เพจวัด เราก็จะระมัดระวังเพราะว่ามันไม่มีบารมีไม่เกิดโยมไม่ได้เงียบหายไปไหนต่อไปเราจะมีแผนสำรองเราจะ ทำเพจขึ้นมาอีกเพื่อจะ ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรเผื่อว่ามันโดนปิดอาจจะโดนปิดถาวรหรืออย่างไรก็ไม่ทราบเพราะนั้นคอยติดตามนะจ๊ะก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนโยม พัทรพรเจริญพรธนวรรณเจริญพรจ้ะเอาแล้วนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไข้หวัดคัดจมูก ที่เป็นกับไม่เป็นส่วน คนที่ ต้องการกินแบบง่ายๆเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคร้ายๆที่กำลังระบาดอยู่ให้ทำยังไง ก็ล้างให้สะอาดเอาทั้งหัวหั่นบางๆมาเลย ต้มน้ำประมาณ200 ซีซี ต้มน้ำประมาณ200 ซีซีเมื่อเดือดแล้วกรองแต่น้ำไว้ ปรุงรส เรียกเล็กน้อยเช่นใส่เกลือใส่น้ำผึ้ง แล้วก็ใส่ขวดไว้จิบ นะเช้าเที่ยงเย็นจิบเล็กๆน้อยๆเพื่อดูแล อวัยวะภายในลดบรรเทาอาการปวดคอช่วยในการขับเสมหะและก็ทำให้การหายใจสดชื่นช่วยทำให้ปอดแข็งแรงห่างไกลโรคร้ายต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ภูเขาพระอาทิตย์เจริญพรจะโยมภูเขาและพระอาทิตย์จะอยู่ใกล้ภูเขาพระอาทิตย์ร้อนนะจ๊ะ พันสมบัติเจริญพร PORN เจริญพร PUBN อ่านไม่ออกช่วยพิมพ์ภาษาไทยไว้ข้างใต้ด้วยนะจ๊ะจะได้เจริญพรชื่อถูกนะจ๊ะกมลทิพย์เจริญพร นะ เราจะมาพบกันทุกวันเกล็ดยาภูมิปัญญาเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือน 1 ทุ่มถึงทุ่มครึ่ง สามารถรับชมรับฟังแล้วก็น้อมนำเกร็ดสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรได้หลายช่องทาง คือ YouTube ก็ได้วัดคีรีวงศ์กอไก่การันชุมพร เว้นวรรคแล้วก็ชุมพรแล้วก็เพจวัดแล้วก็ Facebook พระมหาพันชัยแล้วก็ในทางททบ 5ทุกวันอาทิตย์ ช่อง 5 วาไรตี้ 12:30 ตอนกลางวัน 12:30 น.เป็นต้นไปทุกวันอาทิตย์ อาจารย์โยม เกี่ยวสาระดีๆเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรได้ต่อไปนะจ๊ะต่อไป เรามาทำความเข้าใจว่า หอมหัวใหญ่เนี่ยมันมีสรรพคุณคือมีสารไซโคอันคิลินอินนะจ๊ะอ่านไม่ค่อยออกภาษาอังกฤษตกภาษาอังกฤษนะจ๊ะช่วยสลายลิ่มเลือดป้องกันไม่ให้ลิ่มเลือดอุดตัน และก็ช่วยยับยั้งการ ตกเป็นเกล็ดของเลือดป้องกันหลอดเลือดเลี้ยงสมองเกิดการอุดตัน นี่คือก็ได้บอกวิธีการใช้ไปหมดแล้ว หากโยมมีปัญหาเกี่ยวกับใช้ยาสมุนไพรไทยนะจ๊ะเมื่อกี้คำถามว่าไง นะ แม่ครูมาริสาเจริญพรจ้าโยม กรกิจไหมทองจ้า ตอบคำถามที่โยมถามเมื่อกี้ภรรยามีปัญหาเรื่องประจำเดือนเอาง่ายๆโยม ก็คือใช้ขิงข่าตะไคร้โยม นะ ขิงข่าตะไคร้เนี่ยตะไคร้สดๆนะจ๊ะขิงข่าตะไคร้สดๆอย่างละหนึ่งกำมือสดๆพาไปต้มน้ำ1 ลิตร มันมีสรรพคุณเยอะต้มน้ำขออภัยต้มน้ำ3 ลิตรต้องไม่เดือด แล้วรับประทาน ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย ปวดหลังปวดข้อช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับมีปัญหาเรื่องประจำเดือนปวดประจำเดือนให้กินก่อนประจำเดือนมาช่วยป้องกันภูมิเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันไม่ให้ติดโรคร้ายต่างๆที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ได้นะจ๊ะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนควรงดเว้นของหวานของเย็นจัดและ ของหมักดองและก็เส้นหมี่ทุกชนิด3อย่างนี่ตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้ขิงข่าตะไคร้สำหรับผู้ที่เป็นโรคประจำเดือนปวดท้องประจำเดือนให้กินก่อนประจำเดือนมา สักสมมติมันมาวันที่5วันที่1เราก็ต้องกินนะจ๊ะต้องกินไปสักพักหนึ่งสัก 2-3 หม้อหนึ่งเมื่อกินได้1 เดือนหยุด1 อาทิตย์ก็จะช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับมีปัญหาเรื่องประจำเดือนนะจ๊ะโยม ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะจ๊ะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือน นะจ๊ะโยมจันทราโยมดวงเดือนโยมหัวใจโยมเต้ยเกิดมากมีทุกคนทุกท่านที่ไม่อ่านออกก็ดีอ่านออกก็อ่านไม่ออกก็ดีอ่านออกก็ดีนะจ๊ะโยมอุทัยเจริญสุขกมลทิพย์สมจิตนะคะทุกคนทุกท่าน ถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษกรุณาช่วยพิมพ์ภาษาไทยข้างใต้จะได้อ่านออกนะจ๊ะก็ขออนุโมทนาให้แก่ญาติโยม อุตส่าห์เสียสละเวลามีคุณค่า แล้วก็ต้องปฏิบัติตัวในยามนี้นะจ๊ะเพราะช่วงนี้วันนี้ก็ระบาดไปแล้วก็คือ 2,000 กว่า 2,170 จังหวัดชุมพรก็มีผู้ ระบาดก็เกิดขึ้นมาอีกหลายคนหลายท่านโดยภาพรวมทั่วประเทศก็ หลายๆประเทศหลายๆทั้งคือทั้งโลกโยมมันระบาดไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยเรา ต้องช่วยกันดูแลสุขภาพจะทำยังไงถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทำตามกฎของบ้านเมืองถ้าจะต้องการป้องกันไม่เกิด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันก็ใช้ขิงข่าตะไคร้อย่างที่อาตมาอธิบายไป ถ้าไม่มีขิงข่าตะไคร้ก็หอมแดงก็ได้กระชายก็ได้ได้บอกไปแล้วสามารถที่ติดต่อสอบถามมาได้ถ้าไม่เข้าใจ 062-353-6899 ได้ทุกคนทุกท่านโยมมีอาการเลือดจางเจ้ากาทานอะไรดี เดี๋ยวโยมก็โทรมานะจ๊ะ เลยจางนะคะเดี๋ยวโยมค่อยโทรมานะ 062-353-6899 นะจ๊ะใครที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจางจะต้องสอบถามโยมณรงค์เจริญพร หมอคำนวณณศรีสุขเจริญพรจากกระบี่นะจ๊ะ โยมณรงค์ แล้วก็โยมอะไรอ่านไม่ออกนะจ๊ะ สายฝนนะจ๊ะ เพชรรี่และก็เรียมปาละวงเจริญพรละอองดาวศรีสุวรรณเจริญพรทุกๆคนทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังท้ายที่สุดของรายการนี้หวังว่าการทำสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์มันเป็นสมบัติของชาติที่เราท่านทั้งหลายจะต้องควรทราบถึงวิธีการนำสมุนไพรในครัวเรือนมาใช้ให้เกิดประโยชน์ว่าอันนี้มีคุณอย่างไรมีโทษอย่างไรข้อดีข้อเสีย ยามเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้หยิบออกมาใช้อย่างถูกต้องจะได้เกิดคุณอันสูงสุดแก่ตัวท่านและแก่ครอบครัวและแก่ประเทศชาติ และก็จะเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งเพราะการช่วยชีวิตมนุษย์เป็นบุญอันสูงสุดเป็นปรมัตถบารมี เพราะว่าการใช้ยานี้มีทั้งคุณทั้งโทษย้ำว่ามีทั้งคุณทั้งโทษถ้าเราทราบแล้วจะใช้เกิดเป็นคุณถ้าเราไม่ทราบจะเกิดเป็นโทษได้การใช้ยาเดี่ยวก็ต้องรู้จักวิธีการใช้ต้องรู้วิธีการใช้น้ำกระสายให้มากกว่าตัวยาเพื่อให้เกิดประโยชน์จ้ะ 062-353-6899 นะจ๊ะดูไปได้นะข้างใต้ขอบคุณไหมยโสธรขึ้นเบอร์มาให้แล้วนะคะคุณพรพัตรานะคะไปจดได้เลยโยมนรุศักดิ์โยมรัตนาเมืองผุดนะคะทุกๆคนทุกท่าน โยมแตงไทยนะคะทุกคนทุกท่าน ในค่ำคืนนี้ขออำนวยอวยพรขออำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องรักษาประเทศชาติของเราให้ผ่านพ้นวิกฤตไปในครั้งนี้จงปกป้องรักษาครอบครัวของญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังในขณะนี้อยู่ก็ดีกลับมาดูย้อนหลังก็ดีขอให้มีความสุขมีความเจริญจะได้เจ็บจะได้จนมีสุขภาพแข็งแรงขอให้โรคร้ายต่างๆหรือโควิดร้ายต่างๆมันออกไปนอกจักรวาลขอให้บ้านเมืองเรากลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ ช่วยปฏิบัติตามกฎของบ้านเมืองเพื่อให้เกิด ความสงบสุขและเพื่อให้เกิดโรคร้ายไม่โรคระบาดไปขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญทุกคนทุกท่านพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้คืนนี้ต้องขอเจริญพรทุกท่าน